เอา ถ่ายแล้วบัดนี้
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพามากิน จุ่มเพียนะครับ อืม จูจูเนื้อนี่ ตับ ตับสดๆเลยนี่ ตับสดๆเลย ไม่ออกเพิ่นเฮ็ดให้กินมื้อนี้เนาะ <laughs> ไม่ออกไม่ออกกระทะเพิ่นเฮ็ดให้กินมื้อนี้นะ เอามากินนำกันพี่น้อง สดๆเลยนี่ สดๆเลย นี่คือเครื่องใน สามพันลืบเคินนะ บางคนก็เอิ้นสามพันแลบ อันนี้ตับมันนี่ ตับหวานพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ได้กินเนี่ยอายุมันขวัญยืนนะ แม่ท้องก็เพิ่มขึ้นอีก นี่ก็ซีน ภาษาไทยเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อเนื้อสดๆเลยนี่ แซ่บหลายอันนี้ติ๊บเขานี่ เอามากินนำกันพี่น้อง เจียวกับคมอ่ำลำอ่ำลำเลย แซ่บๆพี่น้อง
บ่เห็นหน้าคุณว่า บ่ก็
เขาจะว่าผู้ว่าบ่เห็นหน้าวะ อยู่ใส่บ่กล่องหน้าบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องปองปายอีสานบ้านเฮา อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้เนาะ สิพามากิน จุเนื้อ <laughs> จุเนื้อสดๆเลยครับ เบิ่งเอากล้องให้เบิ่งคักๆก่อน จุเนื้อสดๆเลยนี่ ใหม่ๆจากโรงงานโรงฆ่าสัตว์มาเลย สั่งตรงจากโรงงาน พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็แจ่ว แจ่วสดๆเลยนี่ แจ่วสดๆแจ่วเพียนี่นะ อันนี้ก็ตับ ตับหวาน ฝีมือกระทะเฮ็ดให้มื้อนี้ แซ่บอำลำพี่น้อง เว้าหลายยายหางก็มากินนำกันเลยพี่น้อง นี่แจ่วแจ่วเพียขมๆเลยนี่ มีผักผักลาบ ผักอ่า ผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดนั่นเองเนาะ เอามากินนำกันพี่น้อง เว้าหลายยายหาง แม่ท้องอยากจอดจอดจอดอยู่ในท้องแล้ว มาเลย มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง สดๆเลยนี่ สดๆเลย มาพี่น้องมา นำกันเลย ตับสดสด สดสดๆเลย จ้ำแจ่วเพีย แซ่บหลายพี่น้อง เจ็ดสิบบาทยังว่าหยอก ให้บังเนื้อสดสด เนื้อสดสดเลยนะ กล้องก็บ่เป็นไรมือใหม่สมัครลิน
นี่คือเขาอีสานมันเขาเมืองส้นมัน
มาบวก อีสานเมืองส้นได้บ้านเกิดนะอีสานเมืองส้น แซ่บหลายพี่น้อง คุณหยอดเลย แซ่บแซ่บ พามาเบิ่งตับหวาน พี่น้องบ่เห็นแจ่วเนาะบ่เห็นกระซางแหน่มันดอก พี่น้องเบิ่ง เบิ่งปากกินนี่ก็ได้แหละ
บ่ม่วน
แซ่บแซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บหลายพี่น้อง สิคุยให้พี่น้องเฮ็ดคักๆก่อน กล้องบ่ชัดเจน อืม หลงนะหลงนะ ต้องแซ่บต้องเผ็ดพี่น้องเอ้ย อำลำ ขมอำลำเลย อืม สุดยอดสุดยอ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม อืมพี่น้อง เอาตับหวานใส่น้ำหนึ่ง อ๋อ พี่น้องบ่ต้องตกใจได้อครับผู้ใดอยู่ทางหลังนะ คุณภรรยา <laughs> คุณภรรยาซื้อกระทะ พระยิงแพนเป็นภาษาอังกฤษนะซื้อเพิ่น อืม ครับพี่น้องครับ แซ่บหลาย อืม เดี๋ยวเปียกคมๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ผู้ใดบ่ทันได้กินอย่าเผาตายเด้อพี่น้องเอ้ย กินแล้วค่อยตาย รสชาติมันแซ่บอีหลี สุดยอดสุดยอดพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอดเลย
ไล่เลยบ่ บ่ ไล่สดเลยบ่
แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ ยำตับหวานมันเห็ดกรุบกรับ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 พี่น้องเอ้ย อืม จุ่มน้ำเพีย จุ่มจุ่มขี้พี่น้องจุ่มขี้ง่วนนั่นแหละ สุดยอดเลย ไปบ่ทันกินอย่าเผาตายเด้อพี่น้องเด้อให้ได้กินก่อนจังตาย แซ่บแซ่บอืม อ่า มันที่ใจพี่น้องเบิ่งเอา บ่ได้บ่ทันกินอย่าเผาตายเด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วค่อยตาย สีชดๆเลยพี่น้องสั่งตรงมาจากโรงงาน ชุดยอดชุดยอดเลย อืม
ไม่ใช่หรอ
อืม อืม สุดยอดหลายพี่น้อง
ใช่ไหม
ขาวมดติ๊บเลยครับมันแสบพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อึดข้าวแน่เพราะว่าน้ำท่วมพี่ใกล้เนี่ย น้ำท่วมบ้าน ท่วมเพื่อนท่วมชาติท่วมหน้า อึดข้าวข้าวบ่ค่อยหลาย พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม หาเลยในบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย ไปบ่ทันกินยังพอตายเลยพี่น้องเด้อ กินแล้วค่อยตาย มาจิบที่สอง ครับพี่น้องน้ำจากดัง น้ำแกงไร้น่องเลยดัง แซ่บนะครับ อืม อ่าเผ็ดพี่น้องทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย อืม น้ำแกงไร้น่องเลย ตับหวานพี่น้องตับหวาน อืมยำ ยำกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ ยำกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ เหมือน เหมือนขา แตะกระโพกกับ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 นะพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม สดๆเลยตับ แซ่บกว่านี้บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บกว่าสากกระเบื้อเมีย ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้อง น้ำแดงไหลนองออกจากดัง แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ เหมือนขาต่ำกับโพกเลยผมน้องเลย อืม อืมอืม แซ่บ อืม อันมือถ่ายพี่น้อง มันซ้ำหนึ่งเลย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่เบิงอุตสะเบิง